สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมปั๊มน้ำโรบิ้นสี่จังหวะนะครับ อี บี เอช ศูนย์สองห้า ยี่สิบห้า ซีซี สี่จังหวะปั๊มหิ้วราคา สี่พันสามร้อย บาทรวมส่งครับ อุปกรณ์ที่เห็นสายดูดไม่ไม่ได้แถมนะครับแล้วก็หัวออกฝั่งนู้นนะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับการแสดงเท่านั้นนะครับ เอาลองดูวิธีการเล่นก็เติมน้ำให้เต็มโข่งมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านข้างนะครับ สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะดูดของมันเองครับพี่ เดินเบาดุบดับดุบดับดุบดับไปเรื่อยมาแล้วครับมาแล้วครับ ร้อยสิบลิตรต่อนาทีนะครับ พี่เอาน้ำมาฝั่งนี้ดีกว่าเออนี่ ดึงเบาสตาร์ทเบา พี่ลองเดินเบาดิอ่ะเดินเบาเออเนี่ย เดินเบาอย่างนี้ได้ได้เป็นวันเลยนะ <laughs> โอ้รอบสโลนี่ตั้งต่ำมากเลย จะดับแหล่ไม่ดับแหล่แล้วเนี่ย เร่งนิดนึงอ่ะประมาณนี้ก็ได้ นะฮะสวยนะครับโรบินมือสองแท้ญี่ปุ่นนะครับ สี่จังหวะ โข่งหนึ่งนิ้วเข้าออกหนึ่งนิ้วนะครับ ย้ำอีกทีครับอุปกรณ์สายกับหัวต่อตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้แถมไปนะพี่นะ เอามารีวิวให้เฉยๆนะครับน้ำหนักก็โดยรวมก็ประมาณสักสี่โลหน่อยๆนะครับทั้งเครื่องทั้งปั๊ม หิ้วไปหิ้วมาได้ อย่าลืมสวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่นะมันสีเดียวกันกับเครื่องนะ เครื่องดีมากเลยตัวนี้เครื่องดีมากนะครับใช้งานน้อยมาก โข่งเป็นของโคชินนะครับ อ่าเผื่อใครสนใจนะเอาไปรดน้ำผักสีจังหวะข้อดีก็คือเสียงมันไม่ดัง แล้วก็ควันเกินอะไรมันก็ไม่มีนะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนิดนึงนะครับทุกห้าสิบชั่วโมงการใช้งานควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับอ้าวน้ำหมดแล้วไปพอแล้ว ดับเครื่องครับ อ่า ครับก็หลังเลิกใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอ่าตัว เทน้ำทิ้งนะถ่ายน้ำทิ้งอ่ะตัวนี้หมุนออกน้ำในโข่งก็จะออกไปนะครับ ก่อนใช้งานก็เปิดฝานี้เติมน้ำให้เต็มโข่งเท่านั้นเองครับ สวยครับโรบินสี่สี่เท่าไหร่นะ สี่พันสามร้อย รวมส่งนะฮะ คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ